ตุลาคม 2564 นะครับ สูงเนินบ้านฉันอยู่ที่รอยต่อระหว่างสูงเนินกับบ้านตำบลเสมานะครับ บ้านหินตั้งนะครับ ผู้ใหญ่มานพแสงอรุณนะครับผู้ใหญ่หมู่ 3ครับ
แม่เบรกรถ ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สถานการณ์เป็นไงครับท่านผู้ใหญ่ครับ
ตอนนี้สถานการณ์น้ำที่ฝนตกแรงนะครับ จากด้านบนจากสีคิ้วจากด่านขุนทดน้ำไหลลงมาลงรวมกับลำห้วยไผ่ด้านหลังนะครับ มีลำตะคองด้านบน หมู่3เขตเทศบาล อันนี้เขตอบตคือลำห้วยไผ่
ครับ
น้ำเยอะมันก็จะเอ่อแบบนี้นะครับ ถ้าน้ำรัดทุ่งนาหากันเป็นเรื่องเลยครับ เยอะกว่านี้อีก
นี่จะได้เช็คจากมะเกลือใหม่มะเกลือเก่ายังครับว่ามายัง
อันนั้นคนละส่วนครับคนละส่วน
จะมาปะทะกันไหม
ถ้ามันมาปะทะกันยุ่งเลย แต่ตอนนี้คือน้ำจากอีกโซนเนี่ย
ผมไปเห็นคลิปน้ำข้ามเริ่มข้ามมะเกลือใหม่มาแล้ว
อันนั้นจะลงลำตะคอง
ถ้ามาเยอะเนี่ยมีส่วนเตลิดมานี่ไหม
ใช่ ถ้าลำตะคองรัดกับห้วยไผ่เนาะรวมกัน
จะไป54ไหมปั๊บน้องๆเลยไหม
จะเหมือนปี 53
น้องๆเลยไหม
น้องๆเลยเพราะว่าปี53ผมมาส่งคนแบบนี้แหละ และผมบล็อกคนไม่ให้เข้า
ครับ
เสมา เพราะหนึ่งอันตรายรถเล็กเข้าไม่ได้แรงคืนยิ่งอันตรายหน่อย ก็จะบล็อกคนอยู่ที่
ก็คืนนี้ต้องห้ามผ่านเลยเนาะ
ห้ามผ่านเลย
แล้วตำบลเสมาเขาออกไหนกันออกต้องออกทางนู้นไหมขามเลยไหม
ต้องออกนู่นแหละโค้งมะกอกโนนค่าโค้งมะกอก
โอ้น้ำค่อนข้างแรงเลยนะครับเนาะ
ใช่บ้านโป่งออกใช่ใช่
ค่อนข้างแรงเดี๋ยวเราเดินไปดูน้ำครับไปเดินไปกูใหญ่ครับ
ลองมาถ่ายดู
ว่ามันอันตรายแค่ไหนนะครับมอเตอร์ไซค์ไม่ควรผ่านนะครับในบ้านประชาชนนะครับ ผู้ใหญ่มานพแสงอรุณนะครับตอนนี้เราจะมา
สุดเขตสูงเนิน
เขตตรงเนินตรงนี้เนาะ
นี่ป้าย
อ๋ออันนี้เขตของผู้ใหญ่เนาะที่ดูแลอยู่นี่ลูกบ้าน
เชื่อมต่อกับเสมาหมู่5
อ๋อนี่จะเข้าบ้านหินตั้งเลย รถเล็กไม่ควรผ่านอย่างยิ่งเนาะผู้ใหญ่ รถปิกอัพเบาๆก็ไม่น่านะผมว่านะโดนพัดได้นะ
นะ
ฝั่งนี้มันจะเป็นคลองใช่ไหม
ไหนนู่นคลอง
โอ้คลองอยู่นู้นอ้าวนี่เป็น
ตอนนี้คลองอะไรมองไม่ออกแล้ว
โอ้มองไม่ออกว่าคลองกับนาเนาะ โอ้แรงมากครับแรงมาก ไม่คิดว่าน้ำจะเยอะขนาดนี้นะผมว่าเมื่อเช้ามาได้อยู่นะ
มันจะเหมือนปี53ครับ
ครับ
เพราะว่าน้ำมวลน้ำมาจากด้านบน
เรายืนนี่เหมือนรู้สึกว่ามันสูงขึ้นเรื่อยๆนะ
สูงขึ้นเรื่อยๆ
เมื่อกี้ไปวัดใหม่พรก็เลอะขึ้นหน้าวัดแล้ว
ครับสุดเขตตรงสะพานคือเขตเสมา
อ๋อเสมา
จากนู่นมานี่เป็นเขต
ถ้าเรียกง่ายๆก็ทางเข้าบ้านหินตั้งสะพาน ไม่ควรจะนำรถเล็กผ่านใช่ไหมผู้ใหญ่
ไม่เลยห้าม
ห้ามเลยเนาะ
ครับมาเลยครับมาเลย
นี่ผู้ใหญ่จะอำนวยความสะดวกถึงตอนไหนครับเนี่ย
ก็ดูจนตั้งค่ำคืนครับ อาจจะมีไฟมีอะไรมาช่วย
เราประสานหน่วยงานไหนมั่งตอนนี้
ตอนนี้ผมประสานไฟฟ้าแล้วครับแต่
อ๋อนี่เป็นถนนนะผมคิดว่าเป็นคลอง <laughs> โอ้เป็นถนนนะครับแต่ถ้าไม่ชำนาญไม่ควรผ่านเนาะ รถปิกอัพที่สูงก็ผ่านได้อยู่
ตอนนี้จอ ดข้างนอกเลยครับ และถ้าจะมีรถเข้าข้างใน เดี๋ยวถ่ายเทรถเอานะครับ
ควรมีรถทหารเนาะ
พยายามวิ่งเลนกลางนะครับ
วิ่งเลนกลางนะครับเดี๋ยวน้ำจะพัดนะครับ น่ากลัวนะครับน่ากลัวนะครับ เพราะว่าน้ำแรงนะครับอาจจะพัดรถ ลงคลองได้นะ
แรงไหม
โอ้แรงมากนะครับรถวิ่งได้ช้ามากนะครับ รถเบาไม่ควรผ่านนะครับอันตรายมากนะครับอันตรายมาก สูงเนินบ้านฉันนะครับดูสถานการณ์น้ำครับ อันนี้ก็เรียกว่าสี่แยกรอยต่อนะครับ
เชื่อมต่อจากคลองหลงและเสมา
ตำบลหงหลงเสมา
เอ้ยสูงเนินครับสูงเนิน
อันนี้ทางเข้าบ้านหินตั้งนะครับ
ใช่ใช่
นี่ผู้ใหญ่ยืนอยู่กองสี่แยกพอดีเลย
อำนวยความสะดวกครับ
รถเล็กนี่ไม่น่าผ่านเลยนะครับแรงมากนะครับดู
แล้วตอนนี้น้ำลำตะคองกำลังขึ้นอยู่
ได้ประสานหน่วยงานไหนที่คนจะไปเสมาอย่างครับที่จะผ่านไปบ้านหินตั้งนะ
อบต.ครับตอนนี้มีทหารตบ21มาช่วยอยู่ครับอยู่ข้างใน
อ๋อใครจะเข้าจะออก
ใช่ถ้ามีรถเดี๋ยวผมประสานแล้วก็จอดรถข้างนอก มอไซค์ขนย้ายเข้าขนคนเข้า
ใช้รถทหารสูง
เดี๋ยวอีกสักครู่ก็อาจจะมีหน่วยงานมาตรวจ
ครับผมผู้ใหญ่มานพแสงอรุณนะครับก็มาในความสะดวกนะครับ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
คนวิ่งล่องกลางนะครับล่องกลางนะครับล่องกลางนะครับ ล่องกลางนะครับวิ่งล่องกลางนะครับ ระวังน้ำพัดนะครับวิ่งล่องกลางครับวิ่งช้าๆนะครับล่องกลางครับ แต่ถ้ารถเบาๆไม่สมควรผ่านเนาะ รถเล็กๆไม่น่าผ่านเลยนะครับ อันตรายมากนะครับดูความแรงของน้ำครับ เป็นจุดที่อันตรายมากนะครับถ้าน้ำแรงกว่านี้เป็นไงครับเราจะปิดไหม
ปิดถ้าแรงกว่านี้ไม่ให้ผ่าน
เพราะว่าอันตรายมากเนาะ
เดี๋ยวประเมินดู ระดับน้ำถ้าสูงกว่านี้อีกสัก10 เซน น่าจะเบรกแล้ว
เพราะว่าสถานการณ์ตรงนี้รู้สึกว่าวิกฤตแล้วเนาะ
ครับครับ
น้ำค่อนข้างแรงนะครับรถคงวิ่ง
ครับเราต้อง save ด้วยครับ รถไถเกษตรก็มาช่วยผมมอเตอร์ไซค์ เนี่ยมาช่วยการเกษตรช่วยขนคนด้วย ตอนนี้เป็นทำเกษตรมาเข้าบ้าน ไปได้ครับไปได้ระวังระวังนิดนึง เคยวิ่งยังไงอย่าไปวิ่งลงของซอยแล้วกัน
แยกลำบากนะครับระวังคลอง
น้ำมันสูงอยู่
น้ำเริ่มขึ้นแล้วนะผมมายินจะ เมื่อกี้ยังไม่เปียกเลยเปียกล่ะ ครับอยู่กับท่านประธานมูลนิธิ สว่างแสงธรรมธรรมสถานนะครับคุณสมเกียรติเกียรติกำจายกระจรนะครับซึ่งวันนี้สถานการณ์น้ำสูงเนินค่อนข้างวิกฤตครับท่านครับส่งมูลนิธิเข้าไปช่วยตำบลเสมาในประมาณกี่คนครับ
อ๋อตอนแรกประมาณสัก10 กว่าคนได้แล้วตอนหลังก็จะมีกลุ่มของ สว่างเมตตาสว่างวิชามาร่วมกันอีกก็ประมาณ60-70 คน70 คนได้นะฮะเข้าไปช่วยกัน
ได้รับรายงานว่าตอนนี้สถานการณ์เป็นไงบ้างครับ
โอ้น้ำท่วมมากเลยครับแล้วก็ไปช่วย ผู้สูงวัยที่ติด ออกมาไม่ได้อะไรเนี่ยก็ตอนนี้ยัง บางส่วนที่เขาก็ยังช่วยกันอยู่ตอนนี้นะฮะก็ยัง ยังติดแล้วรถกู้ภัยบางส่วนก็ยังออกมาไม่ได้ก็มีเพราะว่าน้ำมันมาเร็วมากครับ
เพราะน้ำ อ๋อครับผม
ครับ
ครับขอบคุณนะครับคุณสมเกียรติเกียรติจักรจรนะครับประธานมูลที่สว่างแสงธรรม
ครับครับครับ ครับครับ ก็ประธานสว่างเมตตาก็เอามาแวะเยี่ยมแล้วก็เข้าไปกำลังไปตรวจงานอยู่ข้างในอยู่ว่าไป เพราะว่าสว่างเมตตาเขาเป็นหัวหน้า เขตกู้ภัยครับ
คุณอนันต์ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับคุณ อภิภวัฒน์ตั้งงานธนาการครับ
อ๋อครับผม อ๋อครับผม
ก็เอาของมามอบให้เพื่อทำอาหารอยู่ครับครับ
ครับผมขอบคุณมากนะครับอยู่
ครับ
สี่แยกคลองซอยนะครับทางนี้จะไป กลางทุ่งนะครับตอนนี้มวลน้ำมหาศาลเลยนะครับ ผ่านกลางทุ่งมาแล้วนะครับ ตรงไปจะไป บ้านหินตั้งนะครับไปวัดธรรมจักรเสมารามตำบลเสมานะครับ มวลน้ำเยอะเลยนะครับ ทางนี้จะออก กุดหินนะครับทางนี้ไปสูงเนินนะครับ สถานการณ์น้ำที่ อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะครับตอนนี้น้ำค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับไปหินตั้งนี่เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้านะครับว่าทางไปหินตั้งจะไปได้หรือเปล่านะครับตอนนี้อยู่ที่สี่แยกคลองซอยนะครับ ทางนี้จะไปกลางทุ่งนะครับเดี๋ยวเราสอบถาม รถที่มาทางนู้น น้ำเยอะไหมครับทางนู้นน้ำเยอะไหม
อะไรนะพี่
เยอะไหมทางนู้นเยอะไหม
ของขวางก็เยอะ
เยอะแล้วออกมาทางไหนคลองขวาง
ออกมาด้านหลังไง
เข้าได้เนี่ย
แต่รถจอดบนสะพานถนนปูนเข้าในตัวหมู่บ้านไม่ได้
พานอนในท่วมหมดแล้วเนาะ
ท่วมหมดแล้วเมื่อเช้ายังกั้นกระสอบทรายขึ้นอยู่เลย
ครับผม โอเคครับนี่ทางบ้านพานอนเขาจะออกทางคลองซอยกันนะครับ สูงเนินบ้านฉันครับดูบรรยากาศของน้ำที่ตำบลเสมานะครับทางไปบ้านหินตั้งนะครับเดี๋ยวเราไปดูข้างหน้านะครับตอนนี้อยู่ที่สี่แยกคลองซอยนะครับแยกไป กุดหินนะครับทางนี้ไปสูงเนินนะครับทางนี้ก็ออกคลองขวางนะครับพี่น้องบ้านคลองขวางจะใช้ทางคลองซอยนะครับ แต่อนาคตข้างหน้าอาจจะใช้ไม่ได้นะครับเพราะว่าตอนนี้น้ำท่วมเต็มถนนแล้วนะครับ เขาก็มาดูน้ำท่วมกัน <laughs> มาดูน้ำใช่ไหมมาดูน้ำใช่ไหม <laughs> สูงเนินบ้านฉันครับดูบรรยากาศนะครับน้ำไหลค่อนข้างแรงเลยนะครับตอนนี้ ตรงไปบ้านหินตั้งนะครับตำบลเสมาอำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมานะครับ เรามาดูถนนกันนะครับตอนนี้น้ำท่วมถนนแล้วนะครับ จะไปตำบลเสมาไม่รู้รถเล็กจะไปได้หรือเปล่านะครับเรามาเช็คเส้นทางกันดูแล้วกันนะครับ เพราะว่าน้ำเมื่อเช้านี้นะครับผมมาที่บ้านแก่นท้าแปะโนนไฮ แก่นนครนะครับที่บ้านเมืองแอร์นะ ถนนสายนี้ยังวิ่งสบายอยู่นะครับตอนนี้ มาดูสถานการณ์น้ำนะครับว่าเป็นแบบไหนเนาะ จะไปได้หรือเปล่า ต้นเล็กไม่รู้ผ่านได้ไหม รถเล็กไปได้ไหมครับรถเล็กไปได้ไหม ไปได้ถึงแค่ไหน ถึงแค่ตำรวจใช่ไหม ถึงแค่ตำรวจใช่ไหม สูงเนินบ้านฉันครับเรามาดูบรรยากาศของน้ำครับ เราไปแค่รถเขาจอดดีกว่าเนาะ น้ำไม่ท่วมสูงเนินมานานหลายปีแล้วนะครับตั้งแต่ปี53 54นะครับตอนนี้ก็สถานการณ์น้ำค่อนข้างจะน่าเป็นห่วงนะครับสูงเนินบ้านฉันครับ เดี๋ยวเราไปอยู่ตรงข้างหน้าดีกว่าเดี๋ยวหาที่จอดรถนะครับ ตอนนี้ค่อนข้างจะ สัญจรไปมาลำบากนะครับ ค่อนข้างแรงเลยนะ โอ้ตรงนี้แรงมาก ถนนมีสิทธิ์ขาดนะครับในตอนนี้ แรงมากครับต้องประคองดีๆแรงมากเดี๋ยวผมไปจอดตรงที่เขาจอดกันเยอะๆเนาะ เดี๋ยวเราหาก่อรถ สูงๆเข้าไปด้านในครับ สูงเนินบ้านฉันครับดูบรรยากาศของ น้ำนะมวลน้ำมหาศาลเลย ตอนนี้เขาก็ห้ามรถเล็กผ่านหรือเปล่าเดี๋ยวเราเดินไปดูกัน จอดรถกันเนาะ น้ำมาเยือนถึงหน้าบ้านเลยไม่ท่วมกี่ปีแล้วพี่
ไม่ทราบเหมือนกันค่ะแต่ปีที่แล้วก็ไม่เห็นอย่างนี้นะคะ
เนาะ
ปีที่แล้วก็ไม่เห็นนะตั้งแต่ปี54แล้วเนาะ
เดี๋ยวรอไป 54เนาะไม่เจอเลยเนาะ
จ้ะ
สูงเนินบ้านฉันครับดูบรรยากาศนะครับของน้ำครับ มวลน้ำมหาศาลรถเล็กผ่านได้หรือเปล่ารถเล็กผ่านไม่ได้เนาะ ผู้ใหญ่ มานพแสงอรุณนะครับตอนนี้มาโบกรถโบกรถ สูงเนินบ้านฉันครับ เรามาดูน้ำครับสูงเนินบ้านฉันครับอยู่ทางไปบ้านหินตั้งนะครับทางเข้าหมู่บ้านหินตั้งไปตำบลเสมานะครับ ดูสถานการณ์น้ำนะครับวันที่17 ตุลาคม 2564 นะครับอยู่บริเวณหน้า ร้านขายของนะร้านขายของชำแล้วกันนะ ก่อนเข้าหมู่บ้านนะครับ
บ้านผมเห็นแต่หลังคาครับ
บ้านไหนครับบ้านไหน
อยู่คนข้างในครับ
บ้านกองขวางเนาะน้ำท่วมพระนอนยัง
ข้ามไปก็เรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวเราเบาๆหน่อยนะครับเบาๆหน่อยโอ้ ชะลอหน่อยนะครับชะลอหน่อยนะครับ เมื่อเช้าผมมายังไม่มีน้ำเลยนะครับผู้ใหญ่มานพแสงอรุณครับผู้ใหญ่ นพครับเป็นไงครับสถานการณ์น้ำ
ตอนนี้กำลังมวลน้ำจากที่สีคิ้วด่านขุนทดลงมาลำห้วยไผ่สูงขึ้นครับ หมด
เมื่อเช้านี้ผมผ่านยังไม่มีน้ำเลยเนาะ
ใช่ ตอนนี้มันจะเข้าไม่ได้แล้วครับ
เข้าไม่ได้นะเนาะ
ครับ
รถมอเตอร์ไซค์นี่ผ่านไม่ได้เลย
ไม่ได้ครับรถเล็กห้ามเลยรถเก๋งห้าม
ต้องถ้าบ้านเขาขวางให้ไปทางคลองซอยนู่นเนาะไปจอดริมคลองซอย
ใช่ของซอยก็จะเข้าไม่ได้แล้วครับ
เนาะโอ้เยอะมากครับเยอะมากครับ สถานการณ์น้ำนะครับ ไม่ใช่เป็นผู้ใหญ่บ้านเดียวนะครับก็มาอำนวยความสะดวกเนาะรอยต่อกัน
อันนี้เขตหมู่3ครับ
ตอนนี้ยังเป็นหมู่ 3อยู่ใช่ไหม
หมู่3ครับ
ตอนนี้ของผู้ใหญ่นบเนาะ
เชื่อมต่อหินตั้ง
หินตั้งโอ้ อันนี้ยังไม่เขตสูงเนินอยู่
ใช่ใช่
ครับดูสถานการณ์น้ำครับมอไซค์ไปไม่ได้นะครับมอไซค์ไปไม่ได้นะครับ
เขตอบต.
หน้าเนี่ยเห็นไหม อันนี้มาดูนะครับมาดูน้ำครับมาดูน้ำครับ
ลองดูดิ
ไหวไหม ไหวไหมครับห้ามแล้วนะครับเขาจะไปนะครับ จะไหวไหมกลับเถอะพี่กลับเถอะ พี่ลอยนะพี่เสียดายรถกลับเถอะ เสียดายรถกลับเถอะกลับเถอะ